คันเจ้าได้กินสิ้นอย่าลืมแห่งคุณหมาขโมยบ่มาซ่อมหลักขอบว่าหมามันเฝ้าไว้ คันเจ้าไปอยู่กุ่งกวงอย่าลืมอีสานบ้านเก่าเฮาเด้ออย่าลืมหนองบวกน้ำบอนเคยสอนแซวป่าอย่าลืมหน้าพื้นกว้างที่เคยดำเก็บเกี่ยวอย่าลืมควายบักตู่ไถหน้าให้ตั้งแต่หลังคิดเบิ่งครั้งตั้งแต่อยู่ปลายหน้านำมารดาพ่อแม่เฮาข้าวกี่มีเงินทองของใส่ให้แทนคุณดอกพ่อแม่ค่าน้ำนมและข้าวป้อนสอนให้เจ้าใหญ่มา
ลมวอยวอยใกล้ถึงทันวาสิน ฝนไกลดินแทบแห้งหาย ใจเอ้ยใจมาคือไม่ผาดหัวใจเอ้ยกะวางกะเว
โอ้ย เสียงผู้ใดมาร้องมาลำอยู่นี่อยู่สวนองุ่นนี่
พี่เอ๋ยพี่
ว่าเป็นเสียงหมอลำสาวจร
น้องเสียดายเจ้าเด้เหลือแห้งหักอยากนอนแปร
เบ้ยเราคือลำม่วนแท้ พี่น้องครับ
ถึงบ่สมความแพงน้องบ่สิงสังอาย
เบิ่งหมอลำลำอยู่สวนองุ่น นาบุญมา
ปีเก่ามา
จังได๋ก็เสียงหมอลำสาวจรแท้ๆ
เบิดเขื่อน
ไปนำไปเบิ่งกันครับแม่นบ่ตามหาเสียงกันครับนะแต่เดี๋ยวก่อนสิไปครับ
พรขอเตือนส่งให้พี่ ในวาระดีๆปีใหม่มาฮอดแล้วมองเห็นฟ้าอันแจ่มใส
องุ่นครับขออนุญาตกันเด้อ อร่อย
วางในวาระดีๆขึ้นปีใหม่
โอ้ยนี่
ไม่ยืมกันไกล
ฮะ
เมื่อพี่ไกลจากนวดสุขสุดแส
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปนำหาเสียงจนพอแล้วได้ยินแต่เสียงล่ำมันวันพัน
น
ยืมกันไกลแน่
พากันมาหยังนี่
เออ
ก็อุตส่าห์มาเงียบๆสิมาล่ำจังได
เฮ็ดจังไดบัดนี้เขาฮู้กันเบิดแล้วเด้
แม่นบ่
เออ
ว้ย
มาลักองุ่นเพิ่นเด้นี่
บ่ได้ลักเด้อ
จังไดซั่น
ขี่รถมาซื่อๆขี่รถผ่านมาแล้วก็เลยเห็น
บ่ โอ้
ก็เลยแวะมาเข้ามาแล้วมันละเป็นตาอ่อนซ่อนแม่เบิ่งแน่พุ่นน่ะโอนโตนเอ็นเต้นอยู่มี
บ่ อืม บ่
แต่ผัวใหญ่ๆ
ก็เลยล่ำใส่เลยมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
อืมก็เลยล่ำใส่เลย
รักแล้ว
นี่เดี๋ยวเพิ่นลักแล้วครับ
ให้ให้ให้สร้างหลงซิมก่อน ถ้าเป็นหยังเจ้าก็เป็นก้อนหมูละไปเอ้าหน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยนี้
อ่ะพี่น้องครับตอนนี้เฮาอยู่ที่นาบุญมานะครับนาชมสวนองุ่น
เป็นยังไง เอาซิมสัน
อ๋อเพิ่นเอาไม้ซิมแล้ว
เอาพ่วงหลักนี่ซิมสักก่อนมันจังแห้งมา
ซิมก่อนซิมก่อน เดี๋ยวจังลองเพลง
บ่ได้ล้างเด้เนาะ
บ่เป็นหยังกินได้เลยครับ
โอ้บ่มีสารเคมี
ถ้าบ่หี
แมนครับ
เนาะปลอดสารเนาะ
ขี้ฝุ่น
อืมอยาก
โอ้
ถ้าบ่หี
จะขี้ฝุ่นกับพ่อนะครับ
บ่ฮีดอกขี้ฝุ่นลูกเศร้า
จริงๆแล้ว
เอาต้วยสิต้วยสิน้อง
หน้า
เฮาหยำในเลยเนี่ย
ลูกเศร้าหน้าแม่อะถูถู
เออเอาต้วยต้วย
ถู
ตัวแนวนี้บ่
เออเอา
อืม
เคยเห็นตั้งแต่อันอันเพิ่นพากันเกี่ยวเขาแล้วเนาะนะครับตัวตัวบ่คนขา
หวาน
อ่าแต่ว่าอยู่ที่บึงกาฬเฮาได้กินองุ่น
หวาน
แต่ก็ยังบ่สุกคักปานใดบอกเพิ่น
ครับ นะฮะเรามาเจอสาวจรสวัสดีครับสาวจรครับนะฮะแล้วก็คุณนายพิกุลท่านรองนะครับทางด้านโน้นนะครับนะฮะวันนี้พาชมสวนองุ่นครับนะฮะเป็นจังไหนมาเห็นแล้วคือได้ลองเพลงล่ำหวานๆเสียเลย
หวาน สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ หวยสิเว้าเด้อ
อืม
ขี่รถไฟฟ้ามาเนาะเฮาพ้องัวอยู่หั่นได้แล้วได้คลิปหนึ่ง
หวาน ครับ บ่คอกงัวล่ะบ่
เออมานาบุญมานี่มีแต่แนวเอา คือเห็นบ่าวเอ็กโคอยู่ในหั้นนะสวนบักองุ่น
เออ
โอนต้นเอ็นเตียนอยู่เข้าเบิ่งกันนะมาแล้วก็เลยมาเห็นก็เลยออนซอนออนซอนหลายก็เลยร้องเพลงลำไปนำเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ครับ บ่ได้แถมมาออนซอนบักองุ่นก็เลย
แม่น
ลำใส่นะครับได้ซิมเบิ่งแล้วเป็นจั่งใดแซ่บบ่
แม่น ซิมแล้วนี่เด้คุณนายตัดมาให้
อืมแซ่บ ครับ นะฮะ
กรอบหวาน
กรอบหวาน
ช่วงนี้เปิดขายแล้วบ่เอ็กโค
ประมาณสองอาทิตย์
ฮ้วย เดี๋ยวเราไปหา เราไปหาเจ้าของสวนเพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ คุณพิกุลนะครับพี่น้องครับ
ได้ ได้ได้อยู่แต่ก็ยังสิบ่หลายมันออกยังบ่
อันนี้พันธุ์หยังคือมีสี คือมีสีดำๆครับนะฮะ ออกสีดำๆ ออกสีม่วง นี่
เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยัง
พันธุ์หยังฮึ
แบ็คโอปอว่าซั่น
แบล็กบ่
แบล็ก
น้อยๆ แบล็กโอปอเด้น้อยๆ
แบล็ก
บ่าวว่า
ครับ
โอปอ
แบ็คโอ
อุ๊ย อันนี้แซ่บสาวจอม แซ่บกว่าสีนี่
แม่นบ่
เอาแล้วแต่ที่มาเขาสุกงาม
อืมอร่อยอร่อย
เอาเอาเอาอยู่วะนี่
ซิ
สุกแล้ว
ลักอยู่บ่
มเบิ่งซิมเบิ่งเด้เพิ่นสิตัดให้ตั่ว
เนี่ยเอา
<laughs> ลักลักอยู่บ่พวกใหญ่ๆนี่
<laughs> อืม เพิ่นสิตัดให้ตั่ว
เอาซิมตัวนี้ก่อนนะ
นะลักเอาโลด
มาวันนี้ไม่พลาดนะคะสาวจอนต้องซื้อกลับบ้าน
ซิมตัวนี้ก่อน
เปิดแล้วบ่ครับหลายคนสอบถามว่าเปิดหรือยังให้เข้าชมหรือยัง
ไปนำ
ถ้าเปิดถามว่าเปิดหรือยังเปิดแล้วแต่ถ้ามาน่ะก็จะบางคนได้องุ่นบางคนไม่ได้เพราะว่า
อืม แน่คือว่าแนวนั้นครับ
มันยังสุกบ่เต็มที่
บ่ ยังสุกบ่เต็ม
อ้าว
เออกะสิแม่สุกแบบเลือกเป็นช่อเป็นช่อเอา
ที่ ครับ นะ
ส่วนมากก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
คือยังสุกบ่ทั่วสวน
อืม
อืมยังบ่ทั่ว
สามารถที่จะเลือกได้ตามนี่คือจั่งซี้
อืม แต่ถ้ามาแบบ
อืม
แบบบ่ผิดหวังแบบ
ครับ
ให้เราเบ่งพร้อมเก็บนี่อีกสองอาทิตย์
อืม อีกสองอาทิตย์ครับพี่น้องครับนะฮะเดี๋ยว
แม่น สิแบบพอดีเก็บเพราะว่านี่สังเกตนี่เห็นบ่นี่คืออย่างนี้นี่นี่คือเขายังไม่สุกเนี่ยถ้าว่าเอออยากมาถ่ายรูปมาอย่างนี้ได้อยู่แต่ยังไม่พร้อมเก็บ
อืม อ๋อ เอาง่ายๆว่าถ้าเก็บไป
อ๋อ
เออ
แล้วมันสิบ่แซ่บมันสิบ่ฉ่ำ
เนี่ย
บ่เด้เอโค
เนี่ย
อ้าว อันนี้เราเฮ็ดหยังครับนี่
มัน
หน่วย
ตัดทิ่ม
ตัดถิ้มไปนำ
มันยังบ่เป่งเต็มที่มันยังอันเออ
มันยังบ้านเฮาว่า
อืม
มันยังบ่ตึง
มันยังบ่ตึง
ยังบ่ตึง
เออยังบ่ตึง
อ่า บ้านเฮามันยังว่ายังบ่ตึงเนี่ย
โอ้ ยังบ่ตึงว่าซั่นว่าครับ
อืม อืม
ถามว่าดกไหมดกแต่ว่าลูกลูกมันก็คือเขาเห็น
นะฮะ ลูก ลูกบ่ใหญ่เนาะ
มันจะเก็บได้เป็นบางช่อคือตัวนี้นะเก็บได้เนี่ยเอาซิมเบิ้งเนี่ย
นี่เดี๋ยว อา ลองชิมดูนะครับ
เออถ้าเก็บได้นี่คือต้องลูกใสๆถ้าเขียวๆเนี่ยเรายังเก็บบ่ได้หวานบ่
หวาน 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 หวานอร่อย
เออถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยคือเขาพร้อมเก็บแล้วเนี่ย
โอเคแล้วครับ อร่อยเนี่ย แซ่
เออจะต้องเป็นลูกออกสีเขาจะต่างกันอยู่ได้เนี่ยเอาบ้าวโหนงมาเทียบเนี่ย
บๆอืม อืมเนี่ย อ๋อ สีต่างกันครับนะครับ
อ่ะอันนี้คือทานได้แล้วแต่อันนี้ยังเปรี้ยวอยู่เนี่ยถ้าเขาทานได้เขาจะออกอมเหลืองนิดนึง
สีที่ยังบ่สุกนี่คือออกสีเขียว
ออกใสๆเขียวๆเขียวเข้ม
เขียวเข้มนะครับ สีที่สุกแล้วคือ
อืม
แต่
เป็นเป็นแบบแนวนี้ครับพี่น้องครับ
เออแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยโดมนี่เราออกตัวก่อนว่าเมื่อกี้เราเจอภาวะที่ว่าฝนลงหนัก
ครับ
ลูกองุ่นเลยบ่สวย
อีกอย่างหนึ่งครับนะ
อืม
ถ้าพี่น้องเราเห็นเนาะ สิสังเกตได้ว่าถ้าเราไปซื้ออยู่ตาม
อืม
ตามทั่วไป
สิบ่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 สวย
นะครับ ผิวเขาจะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะงามอีหลีครับ แต่ว่าในเรื่องของ ของสาร สารพิษต่างๆ ครับ เพิ่นต้องเฮ็ดคักอีหลีจั่งสิบ่มีแมงไม้มาเลียผิวเพิ่นเนาะนะครับ ตอนนี้คือคำว่าปลอดสารพิษนี่สังเกตเบิ่งได้ครับ บ่ว่าจะเป็นผิว บ่ว่าจะเป็นใบ นะครับ น่าจะเป็นธรรมชาติคือจั่งบักแตงโมครับ นะครับ หลายคนบอกว่าป๊าดบักแตงโมเจ้าคืองามแท้ว่าซั่นว่า หาแมงไม้หาหนอนสิมาเลียก็บ่มีที่ไหนได้ครับ กลางคืนกลางเว็นเขาเจ้าใส่ยากันเต็มที่เลยนะครับ แตกต่างกับบ้านเฮาปลูกเนาะ อันบักแตงโมทุ่งนาเฮาที่ปลูกถิ่มหน่วยน้อยๆหน่วยบ่ใหญ่แน่เนาะนะครับนะฮะแล้วก็มีแมงบ้งมาพร้อมอืม
ฮ้วย อืม เพราะ เพราะว่าบ่ได้ บ่บ่ได้ฉีดหยังเดะ ปลูกถิ้มไว้สมัยแต่พ่อแต่แม่เราก็ปลูกถิ้มไว้
แม่นครับนะ นี่ล่ะคือความแตกต่างเนาะนะครับนะฮะอาจจะเห็นได้ว่าที่ว่าออกข่าวช่วงหนึ่งนะครับนะฮะ
ไปเก็บมากิน แม่น หมากเพิ่นก็สิบ่ค่อยงามสิลายลายด่างด่าง
อันตรายอยู่ อืม
ตัวนี้น่ะคือโดมนี้น่ะคือเจอปัญหาเมื่อกี้นี่
อืม
ฝนฝนตกดีโพดบ้านเมืองบึงกาฬ
ฝน
โอ้
ตอนช่วงนึงเนี่ยคือได้เอาตัวนี้ขึ้น
เอาผ้าขึ้นบ่ครับผ้า
เอาผ้าขึ้น คือมันระบายอากาศไม่ทัน
โอ้
ความชื้นมันเยอะ
ครับ
ความชื้นเยอะมันก็สิมีผลกับลูกบักองุ่นในบางส่วน
อืมก็เลย ก็เลยสิบ่งามปานใดเนาะ
แม่นค่ะบ่บ่เต็มร้อยปานใด
นะฮะ แสดงว่าโดมนี้ยังไม่เต็มร้อยเท่าไร แต่ว่าก็
อืม
ก็งามเดะครับ
ก็ก็งามอยู่ค่ะ
เนาะ ก็สวย
ก็ได้ก็ได้อย่างนี้ก็สวย
อืม เนี่ย เออ นี่ช่อใหญ่ครับ ช่อบักใหญ่เลยพี่น้องครับ
แต่อันนี้คือ
อีกจักสองอาทิตย์
เนาะ คันเต็มมานี่เกือบครึ่งกิโลพู้นเดะนี่
คือของเราปลอดสารพิษคำว่าปลอดสารพิษของเราก็คือให้ให้อาหารทางรากทางใบเหมือนเดิม แต่ว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ
จะไม่มียาฆ่าแมลงใช้ในสวน
โอ
บ่มียาฆ่าหญ้าบ่มียาฆ่าแมลง
้ ครับ สิเป็นจั่งซั้นเนาะ
ก็ให้ ให้อาหารบำรุงปกติกันแมงกันเพลี้ยจั่งซี้นะคะ ไม่ได้ฉีดในผิวองุ่น
ครับ ก็สิปลอดภัยตรงจุดนี้
แม่นสิบ่มีแมงเข้าเพราะว่าเราปิดอันนี้ไว้
อืม
แมงไม้มันก็เข้ามาเจาะบ่ได้นะนี่คือจั่งซี้
ครับ ก็คือบ่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงเนาะนะครับ
อันนี้ใกล้ใกล้สิได้แล้วตัวนี้เริ่มใส
แหม ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับเดี๋ยวจองไว้สาวจร
เราให้เราสังเกตว่าตัวเริ่มใส
หือ
สาวจรไปเขียนชื่อไว้
แต่ว่าตัวตัวดำนี่ถามว่าดำเนี่ยนี่ตัวนี้หวานหรือยังเนี่ย
เขียนบ่ได้ดอก
ยังบ่ฉ่ำค่ะ
เพราะหยังว่าติ
ยังไม่ฉ่ำ
เพราะว่าเขายังไม่ดำมาก
บัดยามเพิ่นตัดเจ้าของสิบ่ได้ลงมาก็เลยสิเขียนบ่ได้
อืม <laughs> ก็เลยเขียนบ่ได้บ่อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
เออ
เนี่ย
เอา
เอาลูกที่มันไม่สวยออก
อันนี้อันนี้
อ๋อ ลูกเล็กออก
ที่จริงนะมันต้องเอาลูกที่มันบ่สวย
อันนั้นบ่แม่นมันสุกเต็มที่แล้วบ่หั้นมันหน่วยบักใหญ่หนึ่งแนมไปจากนี่ก็รู้
อืมบ่หวานค่ะบ่หวาน เดี๋ยวสิให้ชิม
อ่ะ ให้สาวจรชิมเบิ่งสาวจร
เนี่ย ถามว่าถ้ามาแล้วเก็บแบบนี้เนี่ย เก็บได้บ่แต่ว่าสิบ่ฉ่ำ
อืม
อืม
บ่ฉ่ำ
ชิมเบิ่ง
บ่หวานบ่
อ่ะชิมเบิ่ง
อ่ะเบิ่งดู
ครับลองชิมดูลองชิมดู
ก็หวานแต่จะยังไม่ฉ่ำ
ชิมกันเด้อ
อืม
ไอ้โคบายโคซิม
เอาเอาแม่นหยังบัด
บ่มีสารพิษเดะ เอ้า ก็เช็ดถิ้มตั่วเนาะ
<laughs> อ๋อเสร็จคือเก่าแม่นบ่
อ่าบายโคซิม
อ่ะ เราเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ จะได้รู้รสชาตินะฮะ
ได้อยู่เดะไอ้โก้
เออแต่ถ้าคนบ่
หวานแล้วไหม
อือได้อยู่
อยากหวานแห้ง
สาวจรว่าหวานแล้วว่าซั่นว่า
พอดีเท่านี้
จะเอาไปไว้ให้มันลืมต้นจักหน่อย
เชื่อบ่ นั่นกรอบพร้อม
อ่ะ
อุ๊ยอร่อยแล้ว
ลืมต้นจักหน่อย
แต่ว่าถ้าไปกว่านี้เขาจะ เขาจะนุ่ม
อร่อย อร่อยครับนะนี่นี่ชอบ
อืม
ชอบสีนี่ล่ะอร่อยดี
ส่ำนี้ส่ำนี้พอดีเลยนี่
นี่คือองุ่นสวยเนี่ย
ครับ องุ่นสวยครับพี่น้องครับนี่
เออถ้าองุ่นสวยถ้าพวงเขาได้เนี่ย ไม่โดนแมงเขาก็จะประมาณนี้
อืม เนาะ งามเด้นี่
แม่นเนี่ย แม่นค่ะ
ครับ ก็เกือบฮ้วย
ทิ้งเขาลง
บ่แม่นสิเกือบห้าขีดอยู่บ่ครับนี่ อันนี้เราตัดทิ้งเลยบ่ครับ
ตัดทิ้งได้
อืม น่ะ โอ้ สวยครับ
เอาใบเลี้ยงเขาไว้นิดนึง
น่ะ งามครับ
นะ
อ่ะ พี่น้องครับนะ อันนี้คือโดมที่แบบว่ายังบ่ทันได้บำรุงแบบอีแท้นะครับ ซึ่งเราเจอในเรื่องของฝนอย่างที่เพิ่นเว้าสู่ฟัง
บำรุงอยู่แต่เขาเจอเจอปัญหาเจอปัญหาเรื่อง
ครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอีกหนึ่งโดมนะครับที่กำลังเริ่มนะครับ กำลังเริ่มขยายช่อออกได้ แล้วก็บ่ค่อยเจอในเรื่องของฝน ปะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ให้เจ้าของสวนเพิ่นพาไปเบิ่ง เอาแม่นอิหยังครับนี่
เปิดเพลงให้องุ่นฟัง
เอาบ่แม่นมาร้องคาราโอเกะอยู่นี่บ่แม่นบ่
บ้า สวนหน้าบุญมานี่เปิดทั้งเพลง เปิดทั้งพัดลม
พี่น้องครับ เปิดพัดลมก็เปิด เปิดเพลงให้องุ่นฟังนำพร้อมว่าซั่นว่าแสดงว่าคนที่มาชมสวนก็จะได้ร้อง
เอ้า
คือสาวจรนั่นล่ะ แสดงว่าเจ้าร้องหมอลำอยู่บั่งหั้นนี่ องุ่นฟังนี่ซัมพ้อมันเต่งขึ้นเต่งขึ้น
องุ่นมันงามก็เลยออนซอน
บ่
แต่ว่า
เออ
เปิดมันฟังมันรู้เรื่องอยู่บ่เอโกว่ามันเลี้ยงไก่แหม
ฮ้วย มันก็สิเต้นม่วนเสยปานหยังพู้นแหล้ว
บ่
มันสิมืดก่อน
ก็สิแม่นเรานี่แหล้วผู้ม่วน
ว่า
เออ
<chuckles> อะ มาแล้วนะครับไสล่ะ
ผลผลิตของเนี่ยเบิ้ง
โอ
โดมนี้ไม่เจอ้ภาวะฝนเห็นว่าเขาสิออกช่อสวย
พี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ
โดกโดกค่ะ โดกบ้านหนองสาดไปเลย
ดก
ป๊าดโธ่
เป็นแถวไปเลยเนี่ย
ดกเดะนี่
แต่ว่ายังบ่ได้โอนโตนเอนเต้นส่ำสวนเมื่อ
ยางยางยาง
เออ
สักครู่เนื่องจากว่ากำลังกำลังเริ่มนะครับ
สองเดือนประมาณสองเดือน
เพิ่นนั่นสีคือกันเลยเนาะ
เนี่ย
มันก็เลยบ่รู้ว่าดกเนาะไอ้โคเนาะ
แมน
โอ้ ใบใบกับ
เออ
ใบกับ
ใบกับ อั่น
อ่า
กับหน่วยครับ
หมาก
ถามมาเปลี่ยน
สีเดียวกัน
กับหมาก
ที่ก็ได้กึบมาคู่นี่
นี่ ๆ ๆ
แมนบัดนี่นี่อันนี้คือเขาบ่เจอปัญหาสีผิวเขาก็สิบ่เป็นดำเห็นปะ
อื้อฮือ
ครับ
สีผิวเขาก็จะเขียว
แล้วแล้วลูกเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งหน่วยครับพี่น้องครับหน่วยเพิ่นสิยาวเดะ
อันนี้อีกพันหนึ่ง อันนี้อีกพันหนึ่งเด้ อันนี้พันหยังดีวะเฮาก็ลืมใบมะละกา
ไว้มะละกา
ตัวนี้จะหวานกรอบออก ไม่ใช่เนี่ยเห็นปะ
แต่ว่าแต่ว่าเว้าถึงว่าหน่วยเพิ่นยาวครับนะ
เนี่ย เด้หน่วยหน่วย
พร้อมที่จะขยายใหญ่
หน่วยเขางามที่จริงนี่ต้อง
อืม อันน้อยน้อยบ่ครับ
ถ้ามีเวลาเนี่ย
เก็บน้อยน้อยออกเลย
มันเฮ็ดบ่ทัน
โอ้นี่
คือต้องเอาหน่วยน้อยออก
ๆ สังเกตเบิ่งครับนะ เพิ่นสิเอาหน่วยน้อยน้อยออก เพื่อว่าจะให้
เขาใหญ่
ลูกที่สมบูรณ์นะครับ เจริญเติบโตได้ดีหน่วยน้อยนี่ก็คือเอา
แม่นเอา
เฮ้ย
ถิ้มออกไป
เอาทิ่ม
น้อยน้อยเด็ดถิ้มเลยเนาะนี่เนาะ
เอาทิ่ม
นี่เนาะ
อ้อ
เอาทิ่มเพื่อให้เขาออก
อืม
ครับ นี่ ๆเด็ดออกเลย
ให้เขาอ้วน
เด็ดออกเลยอะโค
ก็สิแบบเดียวกันเวลาเราซ่อม
แม่น
ซ่อมหมากไม้เนาะ
แม่นแม่นบักไม้ที่มันถี่
ซ่อม
แม่น
แรงเราบ่เอามันแบบบักมี่หกเจ็ด
เออที่มันถี่ ครับ
อย่างเงี้ย
หน่วยเอาเหลือสองหน่วยจั่งซี้น
นี่ไง
เออ ๆ ๆ บักมี่เนาะนะครับ
ะ
ที่บ้านเราเพิ่น
แม่น
เพิ่นเฮ็ดนะครับบักมี่
แม่น
บักม่วงเนาะครับ
แม่น
เพิ่นสิเบิ่ง
คือคือคือจั่งซี้นี่ถือว่าสมบูรณ์นี่
หรือว่าลูกไหนที่มันมี
พวกนี้นี่โอเคแล้วแต่คือจั่งตัวนี้นี่ยังยังยังบ่ผ่าน
ออืม
ต้องเก็บลูกน้อยเลาออกจั่งซั้นเราเราถามว่าถี่บ่ถี่แต่เลาสิบ่โต
ครับ ครับ ก็สิ สิได้ส่ำนี้เนาะ
ได้ความถี่แต่ได้ลูกไม่โตแต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะได้ลูกโตเพราะว่าเขามีช่องอากาศ
อืม น่ะ นะครับ นะ
มีช่องอากาศ
เนี่ยถ้าใครไม่ทันโดมเมื่อสักครู่นะครับพี่น้องครับนะ สามารถที่จะมาถ่าย
เอายังมีร่อง เพราะว่าของเขาเหลืออีก
โดมนี้ได้อีก
ยัง
ฮะ
ยังยังขุนต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ
อ้าวยังมีอีกอยู่บ่ครับ
เออมีเก็บโด้มนี่ก็เก็บโดมนั่นต่อไปยังสินะ
โอ โอ้ เหลือหลายโดม เหลือหลายโดมครับพี่
แล้ว
มีจัก
น้องครับ
หลายโดมบ่บ่
โดมนี่ทั้งเบิดนี่
เออ
ต้องห่วงได้ชมแน่นอน
ทั้งเบิดนี่จักโดม
ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมด เจ็ด บ่
เก้า
เก้าโดมครับป๊าดโธ่
เก้าโดม
อยู่
อา
อยู่ฝั่งนู้นอีก
เก้าโดม เก้าโดมครับนะครับ
แต่แต่เฮาเฮาสิพุ่นออกให้มันเก็บผลผลิตทีละโดมเพราะว่า
ไปเรื่อย ๆ ทีละโดมเนาะ
ถ้าเฮาบังคับให้มันออกพร้อมกันนี่คือเก็บไม่ทัน
ครับดูแลไปทีละโดม
มัน
ทีละโดมโอ้แต่ว่า
เออแม่นเก็บเก็บโดมนี่เบิดแล้วก็ไปเก็บโดมนั่นต่อแล้วก็เวียนกันอยู่จั่งซี้หั้นแหม
เข้า เข้ามาเจอโดมนี่คือเห็น เห็นความแตกต่างเนาะ
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจ แล้วก็
อ่า
ความ ความแตกต่างคือลูกเพิ่น
หมากมัน
หมากเพิ่นครับนะ
อ่า
จะ จะอุดมสมบูรณ์กว่าโดมโดมเมื่อกี้
แม่น แม่น
ถ้าสมมุติว่าเต็มที่แล้วคือสิแบบเต็มเนาะย่างมาจั่งซี้คือสิแบบเต็มครับพี่น้อง
โอนต้น แม่น
ฮ้วย เก็บนำบ่ทันพู้นแหล้ว
เนาะ
พอสิบ่ได้พุ่น
อืม
เออ
พร้อมกัน
อีก อีกอย่างหนึ่งครับ ข้อดีของการที่เราใส่แบบแนวนี้ ครับบ่ว่าจะเป็นยุงเป็นแมงไม้บ่เข้ามาใกล้ <laughs> ถือว่าถือว่าดีนะครับดีดีดี
พูดง่ายๆว่ากางมุ้งให้เขา
กางมุ้ง
ทางมุ้ง
อืมกางมุ้ง
ครับอืมกางมุ้ง
ดกค่ะดกค่ะ
ให้เขา
เออนะครับนะฮะ
ดกแล้วก็ ลูกไม่มีปัญหาดม
และที่สำคัญครับนะขาดไม่ได้เลยนะครับนะบำรุงดินด้วยซุปเปอร์ชัวร์นะครับสีสังเกตเบิงดินครับพี่น้องครับนะฮะเห็นบ่เบิงดินครับความแตกต่างบ่แม่นดินธรรมดาเด้นะครับจะเป็นดินดำแล้วก็มีมีบอกยังไงว่าเป็นดินที่สมบูรณ์นะครับและที่อีกดีไปกว่านั้นครับพี่น้องในเรื่องของใบนะครับเราบำรุงใบด้วยบุญมาฟาสโกรครับควบคู่กับบุญมามิกฟอสนะครับสิเห็นว่าใบองุ่น
เนาะ แม่น บำรุงใบ บำรุงหมาก
แม่นเฮาเก็บพวกองุ่นไปก็สิเห็นได้ว่าเอาใบไปโชว์นำก็เฮ็ดให้ช่อองุ่นนี่สมบูรณ์ได้เลยนะครับนะเห็นบ่
ใบใหญ่ใบงาม
ใบใหญ่ใบงาม ผลงานบุญมาฟาสโกมิกฟอร์ดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่เป็นเกษตรสมัยใหม่หรือว่าอยากเฮ็ดสวนผสมนะครับฉีดได้เบิดครับนะฮะตั้งแต่ในเรื่องของผักผลไม้จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับเนาะ
มันอ้อยค่ะ มันอ้อย
มันนำนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นเคมีด้วยนะครับไปไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับนะฮะเฮามาเบิ่งครับนะช่อที่ว่าแบบผิวแบบ
เออ
บ่มีแบบตำหนิเลยเอาง่ายๆ
เออผิวเขาสีเขียว
ผิวสวยมากนะครับนี่เห็นบ่โอ้ยเบิ่งติล่ะจะแม่นสิหน่วยอุดมสมบูรณ์แม่นอิหยังบินแผลบๆนะฮะนี่
แมงผีเสื้อ
เห็นบ่
บอกเพิ่นเข้ามาบอกเพิ่นเข้านำก้นเฮามา
แม่นเพิ่นเข้ามา
เกี่ยงสิบ่มีอันนั้น
แมงกะเบือ นี่เนี่ยงามครับอยากอยากให้เบิ่งเบิ่งเดียวเบิ่งใบครับนี่สมกับเฮาดูแลเนาะพี่น้องเนาะนะครับใบบ่มีด่างพร้อยเลย
แมงกะเบี้ย ดินเพิ่นก็
ใบงามๆครับสาวจวน
ล้วนคักเนาะ
เออ
องุ่นเฮาจะปีสองหรือสาม
โอ๊ย
โอ้ยก็บ่พอหมองเย็นละซะพ่อเพิ่นบอกว่ามีพัดลมนะครับมีลำโพงนะครับเจอแล้วพัดลมนี่จะได้ระบายอากาศเนาะ
พู้นน่ะ ใหญ่ระบายอากาศ
นะครับโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับนะฮะพุ่นน่ะสาวจวนเย็นบ่
เย็นแล้วเนาะ
<laughs> บ่หนีจากหมองบ่หนีจากพัดลมแล้วเนาะนะบ่พอพัดลมนะฮะอ่ะ
ปิดพัดลมก่อนได้พอ
อีกสองเดือนมาติดตามนี่เห็นบ่เนี่ย
พี่น้องครับ แน่นอนนะครับอีกสองเดือนแม่นบ่
โดมนี่ โดมนี่เดี๋ยวอีกสองเดือนน่าจะได้เก็บ
โอ้ นี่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 นะครับจองไว้โลดครับนะนี่เดี๋ยวสิเห็นว่าบักง่ายเลยนะครับนะฮะอ่ะนะครับยังไงวันนี้เรามาชมสวนองุ่นนะครับประทับใจสาวจร
เดือนกว่า
ค่ะ
ได้องุ่นพร้อมนะครับว่ามันสิไปเก็บอีกอยู่บ่
ได้ได้ส่ำนี้ ได้ส่ำนี้
<laughs> เดี๋ยวสิไปเก็บอีก
สิสิไปเก็บ สิไปเก็บอีกอยู่แต่ว่าแต่ละโดมมันก็สุกบ่พร้อมกันเนาะ
ครับ เออ
อันนี้เราก็มาเลือกเอาถ้าว่าเปิดขายก็บ่ทันได้พร้อมขาย
ครับ อืม แม่นครับ
เห็นคุณนายเพิ่นบอกว่าจักประมาณสองอาทิตย์ค่ะสองอาทิตย์
ครับผม หรือว่าใครอยากมาเลยก็ได้เนาะ
ได้
ค่ะ
นะครับวันนี้
มาชมบรรยากาศก็ได้
แม่นครับมาถ่ายรูปสวยๆ
อืม มาถ่ายรูปมาเช็กอินมาเช็กอิน
ครับ
มาจองไว้
นาบุญม
อืม
ก็ได้
า ค่ะ
จองก็ได้
<laughs> จองไว้ก่อนก็ได้ว่าซั่นและที่สำคัญครับอากาศดีดีครับบึงกาฬนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ว่าตอนเช้านี่สิเป็นเย็นนะครับเย็นสบายเออแต่ว่าอากาศกลางเว็นนี่ก็
เที่ยงมาเดะ <chuckles>
ร้อนแน่อยู่ครับนะฉะนั้นแล้วก็มายามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อแลงก็ได้นะครับพร้อมที่จะมาถ่ายภาพสวยๆได้มาชมสวนองุ่นได้เนาะ
เออ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับนะทางเจ้าของสวนนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ประธานบุญมากครับนะครับเพราะได้เห็นอยู่ไปใส่บุญมาลักของเพิ่นก่อนแล้วนะครับพร้อมกับนะท่านรองพิกุลนะครับที่พามาเลาะชมสวนนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้นี่ ๆ ๆ เจ้าของสวน เฮ้อ
พูนเจ้าของสวนตัวจริง
มาแล้วเจ้าของสวน
ไสครับ
พูน
อ้าว <chuckles> สวัสดีคร
ใช่เอามา
สวัสัดีค่ะ
บ <chuckles> พู้น ๆ ๆ
อ๋อ
โอ๊ย เกือบเมือหนีจาก
ขนาดหน้าดำตัวนี้ เอา
เกือบ
เพิ่นพา
ขึ้นได้หน่อย
เกือบกับ
เลาะมาสู่โดมแล้วเดะ
มันไม่สุก
มันบ่ทันได้สุกคักแม่น
เอายังบ่สุกหวะ
ได้ส่ำนี้ค่ะ
ได้ซ้ำนี่
ได้ส่ำนี้
เอาเหรอ
เจ้าของสวนมาโดยตรงเลยครับพี่น้องครับ
ดับมันยังไม่ฉ่ำ
อืมยังไม่ฉ่ำ
นะฮะ
อืม
มื้อนี้พาสาวจรมาบุก
อันนี้โดมได้โดมสี่คือว่าเป็นโดมสาม
เอาอันนี้มา
โดม
present ว่าเออตรงนี้มันมีปัญหา
เพิ่นพามาเบิ่งว่าหม้องที่งาม
เอาโดมนี่ดิ
เอาเพิ่นสิพาไปเบิ่งอีกโดมหนึ่งว่าซั่นไปไปเบิ่งนำเพิ่นอีกซั้นครับ บ่ บ่ได้เมือ บ่ได้เมือครับมา เจ้าของสวนครับเพิ่นบอกว่ามาฮอดตัดเอาโลดว่าซั่นว่านะครับ ตอนแรกเราก็บ่กล้าตัดเนาะสาวจรเนาะ
อืม
สาวจรบอกว่าโอ๊ยบ่กล้าตัดของเพิ่นว่าซั่นนะครับ ตัดพากันตัดชิมซื่อๆ
บ่กล้าแล้วเนาะ
เพิ่นมาแล้ว
อืม
เพิ่นว่าตัดเอาโลดว่าซั่นว่าไปเถอะแม่ฟ้าวฟ้าว <chuckles> นำก้นโลดไปเบิ่งไปเบิ่งตัวใดสิเป็นตาได้กินว่าซั่น นี่ๆๆเพิ่นตัดให้แล้วครับนะฮะ นี่ล่ะครับนะเพิ่นถึงบอกว่า
เอาว่างไว้ไว้
ถ้ามาสวนได้กินเยอะได้เลือกด้วยว่าอันไหนอร่อยไม่
หวาน
เพราะว่าสรุปสีเขียวยังเก็บไม่ได้เก็บดำก่อน
อร่อย น่า เก็บดำก่อน
มันก็ยังใสๆอยู่นะตัวนี้ยังไม่หวาน
ได้ได้เอาพรุ่งนี้ก็หวานแล้ว
พรุ่งนี้ก็หวานให้ลืมต้นนิดนึงว่าซั่นโอ้
แมนครับ
มื้ออื่นก็สิแซ่บแล้วครับว่าซั่น โอ้เจ้าของ
อา
หวานกับหวานไปไหม
เพิ่นสวนใจดีครับเอาโลดสาวจรเรา
แม่นมา คุณนายใจบ่ดีแม่นบ่ บ่ตัด บ่ตัดให้
เอาคุณ
<laughs>
พอ
ได้บอกกี่ตัว
คุณนาย
เออ
เด้
คุณนายบ่ขี้ตั๋ว คุณนายบอกว่า
เออ
ว่ามันยังสมอยู่
อย่าฟ้าว
เออ
มันยังสม
ว่าซั่นว่า <laughs> เอาโลดว่าซั่นว่าโอ้นะครับได้ใจเลยพี่น้อง
เจ้าของสวนมาตัดเลยตัดเลยตัดเลย เอาโลดติอาสุกเบิดสุกเบิดนะ ถ้าเจ้าของสวนมา
<laughs> สุกเบิด
<chuckles> สุกเบิด
สุกเลยว่าซั่น เออ
เออ
สุกแล้วเนี่ย
นี่อันนี้สุกแล้วตัดครับ
เออหั้นสุกแล้วนี่
สุก
อา
นี
ไปแล้วจะไปกิน่ว่ามันสมปัจจุบันนะ
เออ
เออ
นะ
อ๋อ
นะครับนะ
มันเฮาบ่ได้ใส่เคมี
เออ
เรารอฉ่ำๆ
มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อันให้เจ้าของสวนเพิ่นฝากจักหน่อยหนึ่งนะครับ
แดงอยู่
พี่น้องเราถ้าสมมุติว่ามา
เอาเจ๊ก่อน
ฝากฝากหลายปานใดจักโลจักขีด
มาชม
<laughs>
<laughs> สิเอาหลายปานใดว่าติครับนะให้เพิ่นฝากพี่น้องที่จะเดินทางเข้ามาทางบึงกาฬครับ
เออ ครับถ้ามีโอกาสพี่น้องครับ
สีแดงๆก็โลหนึ่ง
จะชมจองไหมก็ได้เนาะ
มาสวนองุ่น นาบุญมาครับ จองกันมาก็ได้ครับ เราจะได้เตรียมให้ และอยากใจจริงอยากให้มาเองแล้วก็มาตัดเองครับ เราจะได้รู้ว่าแต่ละสายพันธุ์เรามีสายพันธุ์หยังแหน่ กินจั่งใดแหน่สดๆนะครับ
อืม ครับ
นี่คือวิธีการปลูกองุ่นอยู่อีสานบ้านเรา ปลูกได้จั่งใดนี่ครับ
ครับ
เบิ่งพวงนี่ครับ โอ้ต้นนี้เต้นจั่งซี้เอานี่
เออนี่ ๆ
พู้นน่ะครับอืม
โอ้ เนาะ
ครับนี่
ปกติแล้วแต่กี้นั่นได้กินแต่บักฮวดข่า
ครับ
บักหว้า
นี่
ครับ <chuckles> นี่มีองุ่นแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ <laughs> นี่ นี่เขาเรียกว่าจักพันธุ์สายพันธุ์หยังนะก็ใบคานอกคานัวอิหยังแหน่ล่ะครับอืม
โอ้ ครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จได้เนาะครับนะครับ
ครับ ครับประสบผลสำเร็จได้ครับ ก็คือว่ามันกินแล้วคือมันปลอดภัยนะเอโค
นี่ อัน
เราก็ได้ข่าวจาก
ล่าสุด
ล่าสุดที่ว่า อะ ใส่สารตรวจ ตรวจเจอสารนี่หลายชนิดแรงครับโดยเฉพาะสาร
ครับ
อ่า ฟอร์มาลินที่เฮ็ดให้มันบ่เหี่ยวเร็วนี่
สังเกตเนาะที่ว่าเอามาถิ้มไว้อะนะครับแล้วโอ้
สังเกต เอ่อเรา วางไว้เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์มันยังบ่เหี่ยวอยู่
แม่นครับ
คันของเราสามมื้อครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับฉะนั้นแล้วเก็บ้มื้อนี้กินมื้อนี้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อถ้าบ่ใส่ตู้เย็นไว้นี่เหี่ยว
โอ ยังได้อยู่ เหี่ยวแล้ว
ครับ
โอ้ แต่ว่าของเขานี่เอาถิ้มไว้ก็ยังปกติอยู่
นี่ ฮ้วยเดือนหนึ่งยังเสยล่ะครับบักบักส้ม
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเว้าถึงว่าก็ย้านเนาะว่าเรากินเข้าไปในร่างกายเนาะฉะนั้นแล้วถือว่ามาสวนนาบุญมานะครับนะ
มา แม่นแม่นครับ ครับ
ได้กินองุ่นนะครับปลอดสารพิษ
ครับ
แล้วก็ อ่า ในเรื่องของได้ชมสวนโดยตรงครับพี่น้องครับนะ
ครับนี่เห็นบ่
มาเที่ยวมาเที่ยว
เบิ่งดูนี่โอ้ต้นบ่แม่นเป็นโลบ่นี่ป๊าดมันแหย่กันอยู่
<chuckles> โอ้ย ก็สิพู้นแหล้วครับนี่
จริงๆเขาต้องรีออกหน่อยหนึ่งเนาะ
ม่วนน้อยๆเนาะ
รีรีรีออกครับ อืม
นะ โอ้ แต่ว่าเต็มดีกิโลอะครับ
นี่มันเต็มเต็มเต็มแล้ว
กิโล กิโลกว่านี่
ใครเป็นของจีนนี่เขาจะเอาน้ำมาจุ่มไว้เลยเด้
จูไว้แล้ว
น้ำยา จุ่มเลยครับ เอาน้ำยาจุ่ม
โอ้ห่อไว้แล้วแม่นบ่ครับห่อจุ่มเลยโอ
บ่แล้วจุ่มน้ำนี่ฆ่าบ่ให้แมลงเข้ามาใกล้อะนะแต่ของเฮาใช้วิธีการเห็นบ่แมลงเข้ามาเห็นบ่มันแมงอันนี้
้ ป๊าดโธ่ แมงป่อครับ
แมงป่อแมงหยังมันมาจริงๆแล้วของเฮาก็คือมุ้งเฮากันไว้บ่ให้แมงเข้ามาแต่ของเขาคือเอายา
ครับ ใส่ยาอย่างเดียว
ใส่ยาเพื่อบ่ให้แมลงกินครับ
อ้อ
เป็นจังซั่น
ครับ
เอา
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับมาเด้อครับเด้อ
นะ
มาตัดองุ่นสดๆกันนะครับ
เห็นบ่ครับ เพิ่นเอิ้นแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใดอยู่ใกล้ครับ หรือว่าผ่านไปผ่านมานะครับ เชิญชวนนะครับที่นาบุญมาครับ สวนองุ่นครับพี่น้องครับ มาถ่ายรูปมาเช็กอินได้นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ ชิมจากต้นสดๆนะครับ แซ่บแท้แน่นอนครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปนำเลาะเอาอีกก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่สวนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้แนะนำผลิตภัณฑ์จากบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ยอดที่ขายดีคือตัวนี้นะครับคือบุญมาฟาสโกรโปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืชฟาสโกรครับฉีดตอนเช้า นะไม่เกิน สิบนาฬิกาครับตอนเช้านะครับ นะแล้วก็อย่าให้ฝนตกใส่ภายในสี่ชั่วโมงได้ผลชัดเจนครับ พืชผักทั่วไปใช้บุญมาฟาสโกร นอกจากบุญมาฟาสโกรที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วเรายังมีครับนี่คือบุญมามิกฟอสหน้าที่แตกต่างกันยังไงครับบุญมาฟาสโกทำให้พืชได้รับผลผลิตที่ดีนะครับนะ สวยงามได้ดอกสวยต้นสวย แล้วก็ได้ผลผลิตของ อ่า ที่ดีขึ้นนะครับนะพืชผลที่ดีขึ้นแล้วก็มิกฟอสก็จะมีหน้าที่ช่วยในเรื่องของพวกโรคราต่างๆในพืชครับราแป้งนะครับเพลี้ยแป้งราแป้งโรครากเน่าโคลนเน่าคือตัวนี้ นะฮะอันนี้ถ้าเป็นเพลี้ยนะครับใช้เดี่ยวเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะป้องกันใช้ควบคู่กัน อันนี้ทำให้พืชงามแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิด โรคราแป้งนะครับโรครากเน่าโคลนเน่าก็คือมิกฟอสแล้วก็บุญมาฟาสโกบุญมามิกฟอส จำไว้ครับสีเหลืองทำให้พืช ได้รับการเจริญเติบโตแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ได้ผลผลิตที่ดีอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของ พืชโรคของพืชที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พวกเชื้อราโรครากเน่าโคลนเน่าแล้วก็พวกราแป้งนะครับที่มาทำลายกับพืชผักของเรานะครับคือตัวนี้แต่จะให้ดีก็คือใช้ควบคู่กันเลยนะครับกับบุญมา ฟาสโกรบุญมามิกฟอสครับราคาขวดละหกร้อยห้าสิบบาทปริมาณครับ ห้าร้อยซีซีหกร้อยห้าสิบบาทครับสนใจสอบถามรายละเอียดครับสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับตามนี้เลยศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 แล้วก็ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้ครับ